อยากรู้ว่าทำไมถึงมารู้จักกับดิไอคอนได้ครับ แล้วที่กันได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชนของที่เนี่ยรู้สึกยังไงกับตำแหน่งหน้าที่ตรงนี้บ้างครับ
วันนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ที่พี่จะไม่รู้อะไรมาก่อนเลยและพี่ไม่มีสิทธิ์รับรู้อะไรทั้งนั้น ช่วยเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังหน่อยได้ไหมผมมีเวลาให้พี่สามนาทีห้า สี่ สาม สอง ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กับผมกันกันตถาวรนะฮะ นี่เราอยู่ในช่องทางของ The Icon Group ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page หรือว่า YouTube ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe Page เอาไว้ด้วยแล้วกัน วันนี้ผมอยู่กับ ซี อี โอ หรือว่า บอสพอล แล้วกัน วันนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ที่พี่จะไม่รู้อะไรมาก่อนเลย และพี่ไม่มีสิทธิ์รับรู้อะไรทั้งนั้น
โอเค
ผมจะไม่คุยเรื่องการทำงานของพี่แล้วฮะทำไมพี่ดูกลัว
เออเสียวๆเหมือนกันนะ จริง
<laughs> เอออยากรู้เหมือนกันเพราะว่าผมได้เห็นเรื่องราวของพี่ในบางมุม แต่ยังไม่มีใครได้เห็นพี่แบบใส่ขาสั้นแล้วนั่งอยู่อย่างเงี้ย หรือว่าแบบเอ้ยชีวิตพี่ตอนเช้าพี่กินอะไร หรือตอนเที่ยงพี่ชอบกินอะไรพี่ไม่ชอบไปไหนอะไรเงี้ยช่วยเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังหน่อยได้ไหม
รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนธรรมดามากนะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบแตกต่างจากคนทั่วๆไปอะไรเงี้ย
อืม
ตื่นมาเสร็จเราก็มานั่งกินข้าวใช่ไหม
อ่า
แม่บ้านเขาเตรียมเอาไว้ให้แล้ว
ครับ
แล้วก็เดินลงไปทำงานเลย คือชีวิตไม่ค่อยได้ใช้ตังค์นี้ทุกวันนี้ เพราะว่าพอลงไปทำงานมันก็ไม่ต้องจ่ายตังค่ารถไม่ต้องเติมน้ำมัน
อ๋อ
ก็เลยแล้วก็ทำงานเนี่ยอยู่กับน้องๆกันทั้งวัน
ครับ
ขึ้นมาก็นอนแล้ว
The Icon Group เนี่ยเอาจริงจนถึงวันนี้ก็สามปี แล้วมันประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดดอย่างที่พวกคุณได้เห็นกันอยู่เลยว่าปีแรกเนี่ยรู้สึกว่ายอดขายโดยรวมของทั้งปีมันคือสามร้อยกว่าล้านที่สองนี่ปลายๆของหลักร้อยล้านส่วนปีเนี้ยพี่ล่อไปจะ
ครับ
สี่พัน ล้านแล้วนะ
ครับ
คนโดยปกติทั่วๆไปผมว่าเขาก็รู้สึกว่าฉันคงสบายแล้วเป็นผมผมจะเกษียณแล้วนะแล้วพี่คิดจะเกษียณไหม อยากรู้อันนี้คืออยากรู้ด้วยแล้วก็เป็นตัวแทนถามด้วยคือคิดจะหยุดไหม
คือถ้าถามเรื่องเกษียณก่อนแล้วกันนะ
ฮะ
ต้องถามว่าเกษียณจากอะไร คือทุกวันนี้พี่ก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนทำงานอยู่แล้วอะพี่ก็สนุกงานใช่ไหม
อ่า
แล้วก็จริงๆไองานอย่างพี่เนี่ยมันทำที่ไหนก็ได้ไง มันมีมือถือสักเครื่องนึงใช่ป่ะ
เพราะมันออนไลน์
แล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนในโลกก็ไปได้ อย่างไอตอนที่มันไม่ได้เป็นโควิดแบบเนี้ย
อืม
พี่ก็ไม่ค่อยอยู่ไทยนะ ก็ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ทำงานผ่านทางมือถือมาเนี่ยแหละ เพราะว่าการันตีเลยทุกที่ที่ไปเที่ยวทั่วโลกเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นมันมันทำงานได้ทั้งนั้นแหละคือเรื่องงานเรื่องเที่ยวเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
อันนี้เรื่องจริง
ครับ
จะเกษียณออกจากความสุขเหรอ มันก็ไม่ใช่อ่ะ เพราะเราก็ตามหาความสุขมาทั้งชีวิตใช่ป่ะ
ครับ ปีหน้าพี่วางแผนอะไรบ้างให้กับทางบริษัท The Icon Group พี่พอจะแง้มๆอะไรบ้างได้ไหม
จริงๆ ปีหน้าเนี่ยคิดเอาไว้แบบโอ้โหเยอะมาก คือไอการประกาศอะว่าจะไปพันล้านว่าจะไป
ครับ
ห้าพัน ล้านว่าจะไปหมื่นล้านเนี่ยพี่ว่ามันประกาศง่ายนะ
ครับ
แต่ทำจริงไม่ง่ายหรอก พี่เชื่อว่าการจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยมันต้องเตรียมพวก infrastructure คือโครงสร้างพื้นฐานทางธุรกิจให้มันครบให้มันพร้อมทั้งหมด
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องของการทำโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่สอนให้ฟรีกับตัวแทนจำหน่าย
ครับ
สอง เรื่องการตลาดที่ดีเนี่ยแน่นอนพี่มีทั้งสินค้าที่ดีมีทั้งการตลาดที่ดีแต่พี่ว่าสิ่งที่สำคัญที่มากกว่านั้นน่ะคือพี่ว่าพี่เห็นคุณค่าของความเป็นคนมากกว่า
ครับ อืม
แล้วคนที่เขามาอยู่กับพี่เนี่ยเขา happy เขามีความสุขอะพอเขาเชื่อมั่นพอเขามั่นใจเนี่ยเขาจะปลดปล่อยศักยภาพอะออกมาใช้ได้เต็มที่
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะไอการนำพาตัวเองอะมาอยู่ท่ามกลางคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตอะหรือท่ามกลางหมู่นักธุรกิจที่เก่งๆหรือมีประสบการณ์เนี่ยพี่ว่า
ครับ
พี่แค่เตรียมพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์เอาไว้อะส่วนเขาจะเป็นเมล็ดพันธุ์รูปแบบไหนอะพี่ว่าเขาเจริญงอกงามได้ในพื้นดินที่มันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะ
ผมว่าจริงแค่นี้ชัดเจนนะบริษัทเราเราได้ประกาศไปแล้วพี่พอเป็นคนประกาศเองว่าเราจะไปกันถึง หนึ่งหมื่น ล้านและเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่าคุณจะได้เติบโตในธุรกิจนี้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์แบบนะจ๊ะเอาไว้แค่นี้เนาะ
ครับ
ดีไหมพี่มีธุระใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
พี่คิดว่าผมไม่มีเหรอฮะ เออ
<laughs> เดี๋ยวพี่ต้องรีบไปแล้วเนี่ย
เอาเหรอโอเคขอบคุณมากครับพี่พอครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ